หลายคนที่สงสัยนะ ที่อยากจะกู้เงินกับแอปยืมเงินที่มีชื่อว่า CreditU คุณเคยสงสัยไหม ทำไมค่าธรรมเนียมถึงแพง ได้เงินจริงไหมแล้วถูกกฎหมายหรือไม่ จะบอกว่าในคลิปนี้คุณจะเข้าใจทุกๆอย่าง และก็จะมีการกู้เงินให้คุณได้เห็นแบบชัดๆ คุณจะได้คิดและก็ตัดสินใจกันเอง และจะบอกอีกนิดนึงนะ ไม่ได้เป็นการชักชวนให้คุณมากู้เงินนะ แต่อยากให้คุณเห็นว่าข้อเท็จจริงที่สงสัยเนี่ยมันเป็นอย่างไร แอปยืมเงิน CreditU เองจริงๆแล้วก็ก่อตั้งโดยบริษัท Empower Pat U จำกัด ซึ่งจะเป็นลักษณะของแอปช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วๆไป ที่มีให้คุณทั้งซื้อทั้งผ่อนเหมือนกับพวกแบรนด์ดัง ให้ผ่อนแบบไม่ใช้บัตรเครดิตนั่นแหละ เพียงแต่ว่า CreditU เองเนี่ยเขาก็มีทางเลือกให้คนที่มาใช้งานแอปของเขา ในเรื่องของการยืมเงินสดได้ด้วยเท่านั้นเอง ถามว่าแล้วถูกกฎหมายไหมล่ะ ตอนนี้ก็คงตอบได้ว่ามันยังไม่แน่ชัด แต่ถ้าถามว่าได้เงินจริงไหมอันนี้ตอบได้นะ ตอบได้เลยเพราะว่าเจอกับตัวเองเนี่ย คือได้จริงๆ การที่ CreditU เขาสามารถจะให้ยืมเงินได้ จริงๆแล้ววัตถุประสงค์เขาก็แค่ อยากจะช่วยคุณนั่นแหละสร้างเครดิตให้กับตัวเอง ให้คุณเนี่ยทำตัวเองให้มีประวัติดี เครดิตดี แล้ว CreditU ก็จะแบบว่า แบบช่วยสนับสนุนนั่นแหละ หรือว่ามีของให้เล็กๆน้อยๆโดยการเพิ่มวงเงินที่จะให้คุณได้กดเงินสดได้มากขึ้นนั่นเอง การจะกู้เงินกับ CreditU จะต้องทำอย่างไรบ้าง ก็ same ๆทั่วๆไป คือต้องดาวน์โหลดแอปจาก Play Store หรือไม่ก็ App Store มาติดตั้งให้เรียบร้อยซะก่อน จากนั้นก็กดลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ตั้งรหัสผ่านเหมือนกับแอปทั่วๆไป ขั้นตอนต่อไปคือคุณจะต้องเข้าระบบมาเพื่อขอวงเงินแล้วก็รอการอนุมัติให้เรียบร้อย ซึ่งในส่วนของขั้นตอนขอวงเงินเนี่ยหลักๆนะคือจะให้อัปโหลดเอกสาร ถ่ายภาพอาชีพแล้วก็สแกนหน้า ส่วนวิธีการกู้เงิน เดี๋ยวจะทำให้คุณได้เห็นเลยนะ คุณจะได้รู้ว่าคุณจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ บางคนพอเห็นขั้นตอน บางคนพอเห็นแล้วเนี่ย หยุดที่จะกู้เงินก็มีนะ การจะถอนเงินสดให้คุณไปตรงนี้ ให้ตรงที่เขียนว่า My Credit เข้าไปแล้วด้านบนสุดคุณจะเห็นเลยนะ มันมีวงเงินอยู่ก้อนหนึ่งที่คุณจะได้ แต่จะบอกว่ามันไม่ใช่ยอดเงินที่คุณสามารถจะถอนเงินมาได้ทั้งหมดนะ ใครที่มีปุ่มถอนเงิน ถ้ามันขึ้นแบบนี้ คุณก็กดเข้าไปได้เลย เข้ามาสู่หน้านี้ คุณจะเห็นเลยว่ายอดเงินสดที่คุณสามารถจะถอนได้ นี่คือสิ่งที่คุณจะถอนได้ ถ้าคุณอยากจะถอนเงิน คุณกดไปที่ปุ่มไปถอนเงินสด ซึ่งอยู่ด้านล่าง จากนั้นก็เลือกบัญชีธนาคารหรือว่าจะเพิ่มบัญชีอื่นเข้าไปใหม่ก็ได้ ในส่วนนี้แหละ จะเป็นการให้คุณได้พิจารณาทั้งหมด คุณจะกู้เงินกี่บาทล่ะ ถอนทั้งหมดที่คุณมีก็ได้ ในที่นี้จะถอนได้ 3,500 บาท เดี๋ยวจะถอนให้ดูทั้งหมด จากนั้นระบบจะแสดงค่าโน่นค่านี่ขึ้นมา ไฮไลท์ก็คือว่า 7 วันคุณจะต้องมาคืน มีค่าธรรมเนียมด้วย เขาจะหักทันทีเลยนะ ถ้าคุณตกลงคุณคลิกไปเลยว่าตกลงที่จะถอนเงิน มันจะขึ้นหน้านี้ให้คุณได้พิจารณาอีกทีหนึ่งให้คุณได้ตัดสินใจกันแบบชัวร์ๆจะเป็นการสรุปเลยว่าจะหักไป 470 บาท คุณจะเหลือเงินเข้าบัญชีเนี่ย 3,030 บาท อีก 7 วันคุณจะต้องมาคืน ค่อนข้างโหดดีด้วย แล้วก็แพงดีด้วย